ลูกตรงนี้อยู่ข้างหลัง CPF อาหารสัตว์นะนี่ซอยนี้วิ่งออกไปสุขุมวิทนะพอดีไปกรุงเทพมาเพื่อนๆนี่ 5 ทุ่ม 15ละสวัสดีค่ะระวังรถนะคะแม่เอาน้ำมาเติมให้ลูกเดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะเพื่อนๆว่าน้ำที่เอามาวางไว้ให้น้องมีคนเติมให้ไหมแต่ถังไม่อยู่ ไม่รู้ถังหายไปไหนแต่ก็คิดว่ามีคนเอาถังไปเติมน้ำให้เดี๋ยวเราก็จะจัดการน้ำให้น้องหน่อยนะเพื่อนๆได้บุญด้วยกันค่ะ โอเคเอาเชือกผูกเอาไว้ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 15แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำให้น้องนะอันนี้อีกใบหนึ่งเดี๋ยวเอาก้อนหินดันไว้ น้ำ3ถังแล้วก็อันนี้อีกขวดหนึ่งเดี๋ยวลองดูจะเททิ้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องใหม่เลยนะตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นซอย ข้างหลัง CPF อาหารสัตว์นี่เรามาจากกรุงเทพนะ แล้วก็มีปั๊มปตท.ใช่ไหมคะพอเลยปั๊มปตท.ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามานี่ CPF อาหารสัตว์น้องก็จะอยู่ตรงทางโค้งนี่เลยตรงนี้มีประมาณ20ตัวค่ะเพื่อนๆ ใช่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำให้น้องนะคะได้บุญด้วยกันค่ะวันนี้ก็วันที่9นะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 15ไปกรุงเทพมาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะแพทไปกรุงเทพมาค่ะแล้วก็ไปงานขาวดำของคุณป้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ขากลับก็แวะมานี่ เพราะว่าเราผ่านบางพระใช่ไหมบ้านเราอยู่ศรีราชาเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำให้น้องได้บุญด้วยกันนะคะปีใหม่ มันเป็นอะไรที่สุขใจแต่ อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพื่อนๆแต่น้องๆเขาก็มีหัวใจแล้วเขาก็หิวเป็นเพื่อนๆยังไงได้บุญด้วยกันนะคะโชคดีปีใหม่นะคะยังไงใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะเติมน้ำให้น้องหน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำให้น้องนะเพื่อนๆเปิดฝาก่อน อยู่คนเดียวค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ล้างภาชนะให้น้องแล้วค่ะเพื่อนๆเททิ้งหมดเลยแล้วก็เอามือไปแกว่งล้างให้น้องเดี๋ยวแพทขอปิดคลิปก่อนนะยกน้ำมาเดี๋ยวจะเทให้น้องเอาปากกามาเขียนน้ำหมาจรนะเพื่อนๆเหลือถังหนึ่งก็เดี๋ยวจะเอาวางไว้นี่จะเขียนว่าน้ำหมาจร แล้วก็สาธุบุญค่ะ แล้วก็เขียนว่าโชคดีปีใหม่ค่ะแล้วก็ขอให้รวยๆค่ะเพื่อนๆยังไงก็ <laughs> ฝากเติมน้ำให้น้องด้วยนะคะตอนนี้แพทเหลือแค่กาลอนเดียวก็จะวางไว้ ก็หวังว่าคนใจดีจะเอาน้ำไปเติมให้น้อง แพทวางหลบไว้ตรงนี้ วางหลบไว้ตรงนี้อันนี้น้ำให้น้องเต็มๆแล้วสะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆแพทเอามือล้างแล้วก็เติมให้น้องเต็มๆอันนี้ล้างให้สะอาดหมดแล้วค่ะ แพทเอามาผูกให้น้อง กินน้ำกันนะลูกตรงนี้ประมาณ20ตัวค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่มีอาหารเม็ดมาเพราะว่าไปแจกหมา ข้างถนนที่กรุงเทพหมดแล้วแล้วก็แจกขนมหมดแล้วแต่ก็ตรงนี้มีคนใจดีเอาอาหารแวะเวียนมาให้น้องก็ยังไงก็สาธุบุญนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคน เมตตาน้องนะคะหมาจรพวกนี้เขาน่าสงสารค่ะยังไงก็ได้บุญด้วยกันนะคะโชคดีปีใหม่ค่ะถ้าเจอหมาจรข้างถนนก็เมตตาน้องให้อาหารน้องกินอิ่มสักมื้อนะคะแล้วก็มีภาชนะอะไรใส่น้ำให้น้องกินได้บุญค่ะเพื่อนๆอนุโมทนาบุญขอให้โชคดีปีใหม่นะคะ 2569 ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่กันใหญ่เลยเพื่อนๆ <laughs> นี่น้ำเต็มๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเทให้เพื่อนๆดูอีกคนอันนี้คือ ล้นแล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูว่าแพทจัดการน้ำให้น้องล้นละ เดี๋ยวขวดนี้จะทิ้งไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวปิดฝาก่อน เดี๋ยวเผื่อคนใจบุญมาเติมน้ำให้น้อง เนี่ยวางให้น้องเลย2 อัน อุ้ยหัวโขก <laughs> ได้บุญด้วยกัน แม่ไปแล้วนะลูกโชคดีปีใหม่นะให้มีคนใจดีมีเมตตาเอาอาหารเอาน้ำมาเติมให้ด้วยนะคะ เจ๋ว เจ๋วพ่อหนูอยู่ไหนพ่อย่นอยู่ไหนครับ พ่อย่นอยู่ไหนครับหมี หมี หมีเอ้ย หมีแล้วย่นอยู่ไหนลูกอาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋อาย่นอยู่ไหนแฟนหนูอยู่ไหนฮะแม่มาไม่มาต้อนรับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ แล้วย่นอยู่ไหนย่นน่ะ ย่นอยู่ไหนลูกแล้วนี่หมาตัวนี้มาจากไหนเนี่ยหลงมาเหรอเอาหมาแก่ตัวนี้หลงมาเหรอลูกฮะ อ่ะ พ่อหนูอยู่ไหนอ่ะแซลมอนขนม หมีแล้วแฟนหนูอยู่ไหนลูก แฟนหนูอยู่ไหน ฮะแม่ไปกรุงเทพมาลูก กี่โมงละ จะเที่ยงคืนละ ย่นไปไหนอ่ะ ปกติแม่มาย่นต้องมาต้อนรับแล้วย่นไปไหนลูก พ่อหนูไปไหน ฮะ ฮะ แม่ให้หมาแก่เห็นย่นหรือเปล่า ฮะ เห็นย่นหรือเปล่า อ่ะอันนี้ของหมี อันนี้ของจิ๋วลูกอ่ะกินซะกินซะลูก ย่นไปไหนอ่ะแม่ไม่เห็นย่นเลย หนูเอาเปล่า หิวเปล่าลูกอ่ะแม่ให้หนูก็หมาแก่ที่ไหนเนี่ยหลงมาเดี๋ยฮะแล้วกินไม่เป็นเอก กินไม่เป็นเอกอาจิ๋วอ่ะ พ่อหนูไปไหนลูกย่นไปไหน ว่าลูกอ่ะ อ่ะหมีอ่ะย่นอยู่ไหนย่นอ่ะแฟนหนูอยู่ไหนลูก ฮะ อ่ะลูก อ่ะจิ๋วอ่ะแม่ให้จิ๋ว เอาเปล่า อ่ะ เอาเร็วๆแม่จะไปแล้วลูกแม่จะไปพักผ่อนแล้ว อ่ะ จิ๋วอ่ะ อ่ะจิ๋วอ่ะ อ่ะแม่วางนี้นะอ่ะหมาแก่กินเป็นหรือเปล่าอ่ะหมาแก่ หมาแก่คะ จิ๋ว อาเมียเดี๋ยวแม่กลับแล้วลูก ดึกแล้ว บอกย่นด้วยนะว่าแม่มาหาลูก โบวิ่งไปไหนมา นี่กี่โมงแล้วดูซิ เที่ยงคืนแล้วโบไปไหนมาฮะอาม่าเอาขนมให้3 อันแล้วโบเอาขนมเข้าบ้านไปเลย ไปไปเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเลยลูกไปเลย